เป็นยกที่3ครับน่าจะเห็นอะไรมากขึ้นแล้วนะครับศักดิ์ศรีกับชัยครับเป็นครึ่งทางของเกมการแข่งขันครับเูื่อนำรายการครับยกนี้เปิดเกมมาก็ท้าชนวงในกันเลยครับศักดิ์ศรีเปิดเกมเข้าไปครับชัยมีลูกถีบซ้ายครับแล้วก็เบิ้ลแข้งซ้าย2แข้งโต้คืนไปไม่ถึงครับศักดิ์ศรีเอาละครับเริ่มเน้นลวครับต้องมีคนเจ็บแลวครับเกมถึงจะเดือดครับเดี๋ยวต้องดูครับเจ็บแบบไหนถ้าเกิดใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับ เอาชนะนกคู่ต่อสู้ไต่ก้านคอศอกกับเข่าลอยครับแอนตาซินจะมอบให้10,000บาทส่วนจระเข้ฟาดหางรับไปเลย3 0 0 0 0บาทครับจากแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพววรักศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาแต่ดั้งเดิมพร้อมด้วยท่านหน,หานายหางวินัยวีระพุทชงขอขอบพระคุณครับยกนี้เกมเริ่มจะเปิดแล้วนะครับสักรีเป็นฝ่ายชวนทะเลาะเลยครับเปิดเกมเดินเข้าหาครับใชน้นี่โอ้โหประสบการณ์ต้องบอกว่าสูงมากครับดังมาก่อนด้วยนะครับ เมื่อ8ปีที่แล้วนี่ก็ชกระดับคู่ร้องแล้วนะครับกอเป็นนักมวยคนหนึ่งที่ชกมวยด้วยใจรักจริงๆนะครับพี่บ้านนี่มีฐานะนะครับพี่บ้านไม่ได้ยากจนนะครับเป็นนักมวยหนึ่งในไม่กี่คนนะครับที่อยากจะชกมวยเพราะว่ามีหัวใจรักมวยไทยจริงๆครับสำหรับชายครับนี่ครับมาหัดสักโอ้ยนี่ครับมหาถือว่าเป็นเจ้าบ้านนะครับมาหถือว่าเป็นมวยดังมวยดังประจำทูฟอ24ครับโอ้ย โอ้โหนี่ครับมาเดินเข้าไปโอ้เมื่อกี้หวัดเสียวเลยคุณอ๊อจังหวะลอบวกของชัยโอ้ออกมาัดได้ดีเลยนะครับชัยอ่าวันนี้นี่ไม่ใช่งานง่ายของศักิศรีแล้วครับโอ้ถือว่าสู้กันได้สมน้ําสมเนื้อหมอกับคู่เอกนี่แหละครับต้องแบบนี้ครับชกคู่เอกตั้งรับครับแล้วก็มีหมัดคอยเสริมกทางด้านของชัยครับแต่ว่าสักดิศรีครับพยายามหาช่องหาจังหวะจังหวะแหม่พอพอหยุดเกมครับชัยเดินเลยครับเดินแล้วออกไปสองแข้งซ้ายขวาแต่ว่ายังติดบังอยู่ครับสักศรีโต้ขวาขึ้นไป แม่แต่ว่าซ้ายของชายเข้าครับแต่ว่าแม่จังหวะสุดท้ายโดนหักกิ้งลงไปลุกขึ้นมาว่ากันต่อครับโอ้โหวันนี้ครับคู่นำรายการศึกเพชรยินดีแม่นัดประทมเลษ์ครับที่มาปักหลักประจำการอยู่ที่สนามเวทีมวยราชาดำเนินครับนี่ครับขยับขยับโอ้โหคนละแข้งไม่มีกินฟรีครับของฟรีไม่มีครับยิ่งบนเวทีของฟรีไม่มีครับเตะมาเตะคืนเลยครับ นี่ครับอาวุธมวยเซนมวยทันกันแล้วครับไม่มีใครยอมครับแข้งขวาไปศัก์รีเอาใช้โต้ยังไงโตไม่ได้ครับมาพอโตไม่ได้ก็เขินๆนิดๆแหละครับเหลือบมองนาฬิกาิด้หนึ่งเบิ้ลแข้งซ้ายไปสองแข้งยังติดบังครับโอ้โหนี่ครับมาหามวยระดับมาวยค่าตัวเงินแสนระดับเกรดแชมเปี้ยนครับมาหาชกกันแบบนี้ครับออกอาวุธไม่พร่ำเคลื่อนนะครับแต่ว่านี่ครับมาการออกอาวุธแต่ละครั้งนี้หวังผลตลอด โอ้โหคนละแข้งคนละแข้งอ่าววงในตอนนี้เริ่มเห็นวงในหมดยกหมดยกครับพักคู่เดียวพระราทต์น่าจะมาโชว์ให้แฟนๆได้ชมกันครับทาง True4U ยีครับที่เวทีราชดําเนินครับรอติดตามครับเป็นพนมลุงกับชูเจริญเอาล้ครับแข้งซ้ายเบิ้ลของชัยครับยงนี้นี่มาเร่งเกมเลยครับเดินเบียดตดครับฝีมือไม่สนแล้วครับชนในเลยครับชัยโอ้โหนี่ครับมาตอนนี้มาเกมเดือดเกมเดือดชัยตีโอ้โหนี่ครับอือ่ะ ตอนนี้ศักดิ์ศรีครับเริ่มจะอยู่ในเกมของตัวเองมาต่างฝ่ายต่างเป็นมวยฝีมือที่นี่ครับมาชิงจังหวะชิงจังหวะกันอยู่อืชัยเปิดเกมชวนทะเลาะแล้วครับไปยืนคุยกับจอมฝีมืออย่างศักดิ์ศรีนี่อาจจะมองว่ากินยากต้องชนแบบนี้ครับอ่ะล็อกได้ตีเอาละครับเริ่มจะออกอาวุธมาแล้วครับวงในมาแล้วครับ เชียขึ้นซะด้วยเขาทางด้านของชัยครับพอทําได้นี่แฟนมวยเชียครับพอยิ่งเชียก็ยิ่งทำเขาทางด้านของชยัยศักดิ์สรีเองยังไม่ตกใจนะครับแม้ว่าจะโดนชัยเร่งมาโอ้ยแข้งขวาชาัยดอกที่สวยงามโอ้โหนี่ครับาหลุดปุ๊บดนลงโทษเลยครับขยับขยับชัยขยับเดินเข้าไปนี่ครับมาเดี๋ยวต้องดูครับว่าจะเดินเข้าไปแล้วทาได้หรือว่าจะหลงเหลี่ยมแข้งคุณน็นอตเดินแล้วต้องเดินให้สุดนะครับชัยเปิดเกมครับจังหวะจับนี่ถือว่า ทำได้ดีเลยครับอะแมมันใกล้เชือกมันใกล้เชือกครับกรรมก,การชุมพลจ้องอยู่นะครับถ้าทาไม่ติดเชือกออกอาวุธได้นี่กรรมก,การจะปล่อยนะครับแต่ถ้าออกอาวุธไม่ได้กรรมก,การจะแยกทันทีครับกดไว้นี่ครับอะ,อะกรรมก,การมากลางเวทีครับมาอยู่ตรงกลางนะครับจะได้ออกอาวุธกันถนัดถนัดแข้งขวาสักธิ์ครับมแมโดนชายโต้ขวาขึ้นมาเหมือนกันทักทิ์ขวาไปคนละแข้งชายพยายามเลนซ้ายแต่ว่ายังไม่เข้าครับได้ลูกขยันเระว่าไตยังไม่เข้าครับตันหน้าของชายโอ้โหนี่ครับาตอนนี้ นี่ครับมาดูดูดูวงในวง,นวงนในชัยตีอาจารย์ชุมพลแยกก่อนแยกก่อนครับโอ้โหคู่นี้นีอ่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับชัยยังเดินอยู่ครับศักดิ์ศรีตั้งกาาสูงออกมาต้องระวังหมัดด้วยครับโอ้โหจังหวะออกหมัดของชัยนี่ถือว่าต่อยได้น่ากลัวเลยครับขยับโยกหมัดมา,าวงในตีได้ไหมแข้งซ้ายไปครับโอ้โหนี่นะครับ ตอนนี้กองเชียร์คึกคักคึกคักแล้วครับทั้งสองฝ่ายมาชัยดูแลพอชิงเดินก็ทำได้ดีนะครับไม่พอเปิดเกมเดินแล้วก็สวยแหละครับพี่น้องแฟนบวยนี้ช่วยกันเชียร์ด้วยครับแต่ว่าจังหวะนี้ศักดิ์ศรีตั้งคําแพงขาวไว้เลยครับล็อกคอให้แน่นแล้วก็ยัดขาไว้ครับให้กรรมการเห็นชัดๆไปเลยนี่แหละครับมวยต่างศึกต่างสายก็เป่าแข้งขวาโอ้โหเตะได้สวยเลยครับศักดิ์ศรีเอาแข้งขวามาครับชัยเข้าในได้ไม่แต่ว่าเหลี่ยมจับเหลี่ยมจับเหลี่ยมนี้ครับ ยังยังจับไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับโอ้โหนี่ครับมาสมศักดิ์ศรีจริงๆครับกับผู้นำรายการศึกเพชรยินดีประจำสัปดาห์นี้เอาหมดยกถังเช่าผสมมันติวิตามินบีครับโดยบริษัทโนวาออร์แกนิกขอขอบพระคุณครับยกสุดท้ายแล้วนะครับผู้เอกนำรายการครับในศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองครับยังเป็นชัยครับที่เปิดเก็บชวนทะเลาะเอาละครับของหนักมาแล้วหมัดกับศอกชัยครับเริ่มจะน่ากลัวเลยครับ แมย่ยกนีเห็นชายออกมาใส่แหลกแบบนี้ก็ไม่ใช่อะไรครับช่วงพักยกครับพี่พี่แฟนมวยใจดีครับฉีดยาให้เข็มใหญ่หนึ่งแสนบาทครับดูครับได้ไม่ได้โอ้โหนี่ครับมาเดียวต้องดูครับเวลาอีก2นาทีนาที่มุมชูก,กำปั้นเลยคุณออสชูก,กำปั้นแล้วกำปั้นมาจะสำาร็ผลไหมชัยอ่ะโดนไหมโดนไหมของหนักของหนักของชัยครับแม่แต่ว่าโอ้โหดูระบบการ้องกันตัวของศักดิ์ศรีครับ พอเข้าในนี่พยายามจะเอียงคอครับแล้วก็ล็อกไว้มีดักแทงด้วยครับศักดิ์รีแม่พอเกมได้เปรียบครับก็เลยทําให้ชกง่ายขึ้นแหละครับเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยทุนเดิมก็เป็นมวยจังหวะฝีมืออยู่แล้วครับจังหวะใครเดินเข้าหาเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้าทางและครับและเกมตอนนี้ครับเป็นทางของชัยครับที่พยายามจะเปิดเกมเดินต่อยหมัดเพื่อที่จะพลิกเกมครับรับเงินอัจฉีด1 0 0 0 0แบาทที่ตั้งรอไว้อยู่แล้วครับมหายังได้ลุ้นอยู่นะครับ ใช่ลูกศิษย์ของท่านสสต้อย8ลิ้วไม่มียอมง่ายๆอยู่แล้วครับโอ้โหแต่ว่าตอนนี้ศักดิ์ศรีล็อกไว้แน่นเหลือเกินยังไม่ยอมนะครับทางด้านชัยครับระฆังยกสุดท้ายไม่ดังนี่ทุกคนมีโอกาสหมดสุดๆเลยนะครับชื่นชมทังมวยทั้งคู่ครับนี่เป็นคู่เอกนํารายการเรานะครับในวันนี้แล้วก็ย้ําอีกครั้งหนึ่งนะครับพรุ่งนี้เหมือนเดิมครับมวยมันวันศุกร์ทาง True for You ครับ ก็ยังเล่นใหญ่จัดหนักจัดเต็มครับพีรพัฒน์มวยเด็ดเจแปเก้าเจอกับเพชรอนุวัฒน์นออนุวัฒน์ยิมเป็นคู่เอกนะครับแล้วก็เดชเพชรวอสังประภัยครับเจอกับเพชรรุง่งสิทธุนโนดนะครับเป็นคู่รองแล้วก็ยังมีสามพญาเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับเจอกับยอดจอมยุทธรถส,สวยจา่าเจดนะครับร้อยสิบสี่แล้วก็เปิดหัวมังกรเหล็กปนนครครับเจอกับพิชิตสิงห์ก้องโทรนีมวยไทยครับร้อยปอนด์อ่ะพรุ่งนี้ก็กลับไปเจอกันที่สนามมวยนานาชาติรังสิตเหมือนเดิมนะครับ 18นาฬิกาเป็นต้นไปครับผ่านทางช่อง for you ครับพรุ่งนี้นี่เดชเพชรวันนี้เนี่ยช่วง2เพชรเดชนะครับเจอกับเพชรฉายแสงเพชรเจริญวิทย์เป็นคู่เอกครับครับก็หลังจากจบช่วงแรกทาง For you 24แล้วนะครับช่วงที่2ก็2ทุ่มครึ่งนะครับทางเพจมวยเดจะชรเแล้วก็ช่อง y YouTube เพชรยินดีมวยไทยครับขณะนี้ดูเหมือนศักดิ์ศรีจะค่อนข้างพอใจกับผลงานตัวเองครับแต่ว่าชัยมาชัยบอกว่าระคังยังไม่ดังนี่มา เรียกว่าความพยายามยังมีอยู่ครับเพราะว่ารางวัลพิเศษอัดฉีดอีกนี่เป็นแสนเลยนะคุณนนทรนะเงินรางวัลยุคนี้นี่ต้องบอกว่าโอ้โหเยอะจริงๆครับเหมือนเห็นเลือดบริเวณข้อศอกด้านขวาของชัยด้วยนะครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับน่าจะมีแผลปลี้ครับอ่ะหมดยกสุดท้ายนะครับศักดิ์รีกับชัยครับเดี๋ยวมาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับด้านล่างสามท่านมีกรรมการสุวิทย์การิชิต ธงชัยกิจตจำรงวินิจกุลแล้วก็ชัยยุทธขำนเรศนะครับกรรมาการชุมพลอินตยศครับเดินรวบรวมให้คะแนนครับใบที่2ครับแล้วก็มาใบสุดท้ายครับไปที่ศรีตะเกตนะครับศักดิ์ศรีเกียรติหมู่9ครับหรือ MC77 ครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนชัยสอสอต้อย8ริ้วไปครับ